สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ สถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ จะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปไม่มากก็น้อยล่ะ แต่มาดูซิว่าสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะคือเรื่องอะไรนะคะ บางครั้งความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเราก็มองข้ามไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้เหมือนกัน โดยที่บางครั้งความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเป็นเรื่องเล็กๆก็จริงอ่ะแต่พอสถานการณ์ผ่านไปผ่านไปอ่ะชีวิตมันเปลี่ยนไปอีกแบบนึงแล้วเราก็ไปโฟกัสอีตอนที่ชีวิตมันเปลี่ยนโดยที่ลืมที่จะ เข้าใจหรือเห็นสถานการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะคะแม่หมอจะให้ไพ่ของแม่หมอสองสำรับนี้ช่วยเป็นไกด์แล้วก็ช่วยนำทางช่วยบอกข้อความที่เกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่สองสำรับนี้และก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้แม่หมอยังไม่ได้จำหน่ายหินใดๆเลยนะคะช่วงวันที่27วันที่28แม่หมอขอเคลียร์พลังงานหินทุกชนิดที่แม่หมอมีนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่พลังงานดีๆพลังงานที่แบบ จะพูดว่าแรงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แรงขนาดที่แบบว่าแรงรุนแรงน่ากลัวอะไรแบบนั้นแต่มันเป็นพลังงาน ที่มันเป็นพลังงานของการ manifest พลังงานของการสั่นสะเทือนสูงประมาณนี้ละกันของการสั่นสะเทือนสูงมากๆนะคะแม่หมอก็จะเคลียร์พลังงานให้พวกเขาให้หินทุกๆชนิดเลยที่แม่หมอมีเนี่ย ให้เขาได้รับพลังงานดีๆ ตามแบบที่พวกเขา เป็นก็คือตามแบบที่พวกเขาเป็นคือหินแต่ละชนิดเขาก็มีฟังก์ชันเขาก็มี คุณสมบัติของเขาที่แตกต่างออกไปใช่ไหมประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะให้ดูคลิปวิดีโอให้คุณดูคร่าวๆก่อนละกันเผื่อใครจะสนใจหินอะไรก็คอมเมนต์ หรือทักเข้ามาก็ได้นะคะว่าสนใจหินอะไรแต่ ชนิดแรกอุ้ยขอขยับนิดนึง ชนิดแรกที่ให้ดูนะแต่ยังไม่ได้จำหน่ายคือให้ดูเฉยๆนะคะว่าพลังงานคือในช่วงนี้ยังไงก็ต้องมีไม่ว่าปีนี้หรือปีไหนนะคะอันนี้เป็น black tourmaline นะคะเป็น black tourmaline เป็นหินที่เคลียร์พลังงานลบหรือถ้าจะพูดภาษาไทยก็คือคุณไสยมนต์ดำอะไรที่มันไม่ดีอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นต่างประเทศอ่ะเขาจะเอาวางไว้ข้างหน้าบ้านเลยหน้าประตูทางเข้าบ้านเขาเลยเพื่อเคลียร์เพื่อสกัดพลังงานที่มันไม่ดีไม่ให้เข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะก็จะมีทั้งก้อนเล็กและก้อนใหญ่นะคะ จะมีทั้งก้อนเล็กและก้อนใหญ่ แต่พรุ่งนี้แม่หมอจะเคลียร์พลังงานวันที่ 27 28 นี้ให้นะคะ แล้วก็มันเดี๋ยวแม่หมอจะขึ้นคลิปให้นะ เดี๋ยวขอวางไอ้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ให้คุณดูคร่าวๆก่อน บางชิ้นก็มีเพื่อนๆจองไว้แล้วก็มีเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวก จี้พวกแหวนนะคะ ให้ดูแล้วก็ เดี๋ยวแม่หมอจะส่งคลิป โอ้มันหนักมากแป๊บหนึ่ง ส่งคลิปมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อใครสนใจแต่ว่าก็จะต้องเป็นวันที่1ไปแล้วนะคะที่แม่หมอจะส่งของให้ นะคะเดี๋ยวขอวางต้นไม้ ต้นนี้น่ารักต้นไม้อาเกต โอเคแล้วมาดูพลังงานของพวกเรากันนะคะแม่หมอ ใช้ไพ่สำรับนี้ก่อนละกัน ขอดูพลังงานของคุณผ่านไพ่สำรับนี้ก่อน สองชิ้นนี้แม่หมอไม่ได้ขายนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของพวกคุณ พลังงานของพวกคุณ อัศวินถือถ้วยกับหนึ่งเหรียญอัศวินถือถ้วยกับหนึ่งเหรียญ เหมือนกับคุณได้รับโอกาส พิเศษโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นมีความสุขกับโอกาสมีความสุขกับ สิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของคุณคุณได้เห็น เหมือนได้เห็นสิ่งที่มีค่าบางอย่างแล้วทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในชีวิต เจ็ดถ้วย อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ The Magician ฝันดีหรือเปล่าช่วงนี้บางคนอาจจะฝันดีมากฝันที่เป็นฝันที่พิเศษมากๆนะคะแล้วก็ บางคนอาจจะรู้สึกดีรู้สึกมีความสุข กับหลายๆเรื่องรู้สึกมี passion เข้ามารู้สึกว่าตัวเองกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นทำให้คุณอยากที่จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยู่ตลอดอ่ะ คุณน่าจะล่าฝันตัวเองได้เก็บแต้มละ คนที่เข้ามาชมคลิปคุณไม่ได้แบบฝันในอยากที่จะเป็นอะไรเรื่องเดียวอ่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายหลายๆเรื่องเพราะคุณรู้สึกว่ามนุษย์อ่ะสามารถทำได้ทุกอย่าง ที่ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำเท่านั้นเองประมาณนี้นี่คือความคิดของคุณดังนั้นคุณจะ ค่อยๆทยอยเก็บสิ่งที่คุณต้องการทำไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องใดๆก็ตามคุณจะ challenge ตัวเองคุณจะพิสูจน์กับตัวเองจะ เขาเรียกว่า ไม่ได้สู้กับใครนะแต่คุณจะสู้กับตัวเองนี่แหละว่าดูซิว่าฉันจะทำอะไรได้บ้างในชีวิตนี้ มันเป็นพลังงานของคนที่กำลังที่จะกล้าที่จะออกผจญภัยกล้าที่จะใช้ชีวิตกล้าที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองรู้สึกที่ตัวเองรู้สึกอยากทำและการกระทำนั้นส่งผลดีกับคุณส่งผลทำให้ใจของคุณมีความสุข มีความสบายใจคุณลองนึกถึงการที่เราได้ทำอะไรสักอย่างการที่เราได้รู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันทำให้พลังงานข้างในของเรามันดีขึ้นมันโตขึ้นมันพัฒนาขึ้นมัน powerful มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่คุณปรารถนานั่นคือแรงบันดาลใจของคุณ นี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ และเหมือนสถานการณ์ในครอบครัวของคุณก็โอเคด้วยนะเหมือนทุกอย่างมันคลี่คลายอ่ะทุกอย่างมันกำลังไปได้ด้วยดีนะคะกำลังไปได้ด้วยดีเลย แล้วมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเรื่องอะไรคะความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คือเรื่องอะไร ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้คุณได้4เหรียญ คุณได้1ดาบ แล้วก็ได้10ไม้เท้า4เหรียญ1ดาบ10ไม้เท้าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ได้สำรับเป็น4ถ้วย สิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรได้ไม่เต็มที่ยังมีความรู้สึก เหมือนจับประเด็นของตัวเองไม่ได้ว่าจะทำอะไรดีไอ้สิ่งที่มันผ่านเข้ามาเนี่ยมันก็โอเคนะ สมมุติว่าคุณรู้สึกว่าคุณอยากยกตัวอย่างเฉยๆนะคุณอยากปลูกดอกกุหลาบอย่างเงี้ยแล้วคนเขาปลูกดอกกุหลาบกันแล้วมันดูดีอ่ะมันดูโอเคมันดูมีความสุขดีคุณก็เลยไปปลูกดอกกุหลาบเอาเข้าจริงๆอ่ะมันไม่เห็นรู้สึกดีเหมือนอย่างคนอื่นเขาปลูกกันเลย คุณก็เลยว่ามันยังไม่ตอบโจทย์อ่ะการปลูกดอกกุหลาบของคุณมันไม่ตอบโจทย์ คุณก็เลยไปปลูกแบบอื่นอีกก็ยังไม่ตอบโจทย์อะไรประมาณนั้นน่ะที่ผ่านมาแต่คุณก็ action นะแต่คุณก็ทำนะถามว่าดีไหมมันก็ดีอ่ะไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยแต่มันไม่ได้ตอบโจทย์ความรู้สึกของคุณให้เต็มที่เท่านั้นเอง แต่ณตอนนี้ เหตุการณ์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจะ action ทำไปหรือการตัดสินใจทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะมี feedback กลับมาเป็นสิ่งที่จรรโลงใจคุณแล้วก็เหมือน <coughs> ตอบโจทย์คุณที่สุดอะประมาณนั้น ตอบโจทย์คุณที่สุดสบายใจที่สุดและนี่แหละ คือชีวิตฉันละนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ประมาณนั้นเลยนะคะประมาณนั้นเลยคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าคุณต้องการทำอะไรและคุณจะมุ่งมั่นทำสิ่งนี้แม่หมอรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ทำงานเดียวด้วยซ้ำความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยบอกได้เลยมันเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ท้าทายพอสมควรน่ะ อาจจะทำหลายอย่าง เพราะว่า โปรเจกต์ของคุณน่ะ มันมีอยู่ในหัวคุณละ ไม่ต่ำกว่า2อย่างแต่คุณจะทำควบคู่กันไปได้ถึงแม้มันจะเหนื่อยหน่อย แต่คุณจะผ่านไปได้ ถ้าใครที่รู้สึกอยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรเพิ่มเติม ทำอาชีพเสริม ทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งหรือจะทำมากกว่า2อาชีพ คุณจะได้ทำมันจะเป็นการเริ่มต้น มันจะเป็นการ action มันไม่ได้จะเป็นการที่คุณจะต้องเก็บมันไว้ในใจคนเดียวละ บางครั้งอ่ะคุณอยากทำนู่นทำนี่อะไรหลายๆอย่างเนี่ยแต่มันแค่อยู่ในความคิด มันยังไม่ได้ action มันยังไม่ได้ทำมันยังไม่ได้ลงมือทำ แต่ณตอนนี้นะแม่หมอรู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะหยิบมันออกมาทำเริ่มที่จะวางแผน ว่าจะแบ่งเวลาว่าเวลานี้ทำอะไรอะไรยังไง ช่วงนี้ทำอะไรเพราะเวลานี้มี24ชั่วโมงคุณตัดการนอนไปประมาณ8ชั่วโมง 6-8 ชั่วโมงแต่ละคนไม่เท่ากัน คุณตัดการนอนไปที่เหลือก็10กว่าชั่วโมงคุณจะจัดสรร ช่วงเวลาการทำงานของคุณได้คุณเชื่อไหมว่า งานเสริมของคุณน่ะบางงานเสริมอ่ะ ทำแค่ประมาณชั่วโมงเดียว มันแค่ช่วงเวลาอย่างนั้นคุณก็รู้แต่คุณยังไม่ได้ลงมือแต่ณตอนนี้คุณจะเจียดเวลาของคุณน่ะเพื่อมาทำอาชีพเสริมได้มาทำงานเสริมหรือมาการ เป็นการ action ในส่วนหนึ่งอ่ะ แม่หมอไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรมันอาจจะไม่ใช่อาชีพก็ได้แต่มันอาจจะเป็นการ action ทำเพื่อที่จะตอบสนองความรู้สึกข้างในของคุณให้มันเติมเต็มก็เป็นไปได้ บางคนอยากอ่านหนังสือ บางคนอยากมีเวลาอ่านหนังสือคุณก็จะแบ่งเวลาอ่านหนังสือได้โดยที่คุณไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งอะไรแล้ว หรือบางคนอยากที่จะทำงานศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็จะมีเวลาให้กับมันโดยการที่คุณจะจัดระเบียบถึงแม้มันจะดูแบบวันหนึ่งยุ่งเหยิงก็ตามแต่ถ้าคุณจัดระเบียบจัดระบบไว้อะมันจะดูไม่ยุ่งเหยิงแต่ถ้าคุณไม่ได้จัดระเบียบจัดระบบเลยอะทุกอย่างมันจะดูแบบเหมือนเป็นภาระอะในตอนนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยแม่หมอเห็นถึงการจัดระเบียบ ได้มากขึ้นและคุณจะได้ลงมือทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นโดยคุณจะไม่รู้สึกแบบวุ่นวายหรือเบื่อหรืออะไรเลยอะประมาณนั้นนะแล้วมาให้ไพ่ช่วยขยายเพิ่มเติม เสียงแม่หมอก็ยังไม่ค่อยจะอยาก ที่จะดีเท่าไหร่อากาศก็เปลี่ยนอยู่ตลอดใครเป็นบ้าง แถวบ้านใครหนาวบ้างร้อนบ้างฝนบ้างอยู่อย่างเงี้ย ช่วงนี้เนาะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ The Hermit The Hermit ขึ้นมา2วันแล้วเนาะเป็นไพ่ของ องค์ความรู้ครูบาอาจารย์เป็นไพ่ของผู้มีปัญญา เป็นไพ่ของคนที่มีสติปัญญาญาณหยั่งรู้เป็นไพ่ของคนที่เป็น introvert เลยสี่เหรียญประกบด้วย The Hermit เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบอยู่คนเดียวชอบศึกษาหาความรู้คนเดียว ไม่ชอบอาจจะไม่ชอบทำอะไรที่เป็นกลุ่มคนเยอะๆ แต่ก็ใช่ว่า คุณจะไม่ได้อะไรเลยจากการที่คุณชอบอยู่คนเดียวชอบปลีกวิเวกหรืออะไรก็ตามนะคุณน่ะได้คุณรู้สึกว่าคุณได้มากกว่าการไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆไปเรียนในที่ที่คนเยอะๆไปศึกษาอะไรในที่ที่คนเยอะๆแต่คุณศึกษา ด้วยตัวของคุณเองเงียบๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ work และคุณก็ได้ทำมาแล้วในสักระยะหนึ่ง คุณได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยคุณอาจ จะไปดูผู้คนหรือไปดูศาสตร์ต่างๆหรืออาชีพต่างๆที่คุณกำลังจะทำเนี่ยแอบไปส่องแอบไปเรียนรู้จากพวกเขาเหล่านั้นจะถามว่าแอบไปส่องไหมแอบส่องมันก็เหมือนไม่ต้องแอบหรอกเนาะคุณก็ ไปอยู่ในสังคมนั้นน่ะแต่อาจจะเป็นการอยู่ในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะอันอยู่ในโลกออนไลน์คือสบายใจที่สุดแต่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับพวกเขาเหล่านั้นมากนักแต่คุณน่ะก็ไปเรียนรู้ ไปเก็บประสบการณ์เพื่อมาทำให้ตัวเองได้พัฒนา ประมาณนี้เลยประมาณนี้ สามถ้วยจริงๆด้วยล่ะ การสื่อสารจากกัลยาณมิตร อาจจะเป็นในโลกโซเชียลได้ไปเจอกัลยาณมิตรไปเจอกลุ่มคนกลุ่มเพื่อนที่เขามีพลังงานที่ส่งต่อกันเขามีองค์ความรู้ที่คล้ายๆกันคุณก็ไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไม่ว่าคุณจะไปทำธุรกิจอะไรก็ตามหรือจะทำหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยคุณเหมือนคุณเอาตัวเองอ่ะเข้าไปอยู่ในวงการนั้นอยู่ ใน สถานการณ์นั้นๆนะที่คุณต้องการที่จะหยิบจับมันอ่ะ เหมือนดอกกุหลาบอย่างเมื่อกี้ที่แม่หมอบอกไปอ่ะคุณก็ไปอยู่ใน ชุมชนของคนที่เขาปลูกกุหลาบอย่างเงี้ยคุณก็แทรกซึมเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็รู้สึกได้ความรู้แล้วก็เอามาพัฒนาเอามาปรับปรุงตัวเองจนทำให้รู้สึกว่าดอกกุหลาบมันยังไม่ตอบโจทย์นะมันอาจจะเป็นดอกมะลิก็ได้มันอาจจะเป็นดอกอื่นๆก็ได้อะไรประมาณนี้แต่คุณก็เข้าไปอยู่ในสังคมแต่การเข้าไปอยู่ในสังคมของคุณน่ะมันมีพื้นที่ส่วนตัวและแม่หมอก็ชัดเลยนะว่ามันเป็นโลกออนไลน์เพราะโลกออนไลน์นี่ไม่จำเป็นต้อง เขาต้องรู้จักคุณทุกคนน่ะ คุณไม่ได้ทำให้เขารู้จักคุณทุกคนบางทีคุณอาจจะ ไม่ได้ใช้รูปตัวเองก็ได้หรือใช้รูปตัวเองแต่ก็ไม่ได้บอกความรู้สึกหรือตัวตนของคุณจริงๆว่าคุณทำอาชีพอะไรอะไรแบบนี้คุณต้องการที่จะไปศึกษาคุณต้องการที่จะเป็นตัวของตัวเองในการไปอยู่ในกลุ่มคนกลุ่มนั้นมากกว่า และคุณก็ไปได้อะไรดีๆ มาเยอะมากๆที่พอคุณได้อะไรดีๆจากชุมชนจากกัลยาณมิตรเนี่ยทำให้คุณรู้สึกอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะลงมือทำ อะไรที่มันอยู่ในใจของคุณมันเหมือนมีแรงผลักดันเกิดขึ้น ความรู้สึกที่ ที่เกิดขึ้นกับคุณมันเป็นพลังงานค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควร พลังงานของการ return กลับมาของความฝัน ของแรงบันดาลใจ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอ่ะคือชัดแล้วว่าคุณจะหยิบจับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้อ่ะ ขึ้นมา อาจจะเกือบ 90% นะไม่ใช่อาชีพเดียว ชีวิตคุณอ่ะจะต้องเป็น2ขึ้นไป แต่คุณจะวางระบบระเบียบได้บางคนพับโปรเจกต์ไปแล้วโปรเจกต์ในหัวของคุณที่คุณเคยทำมาหรือมันยังไม่ได้เคยทำแต่มันเป็นโปรเจกต์เนี่ยคุณจะเอาออกมา คุณจะได้เอาออกมาบางคนน่ะจากอาชีพเดิมหรืออาชีพเก่าที่คุณลาล้างมันไปแล้วคุณรู้สึกว่า ฉันหยุดพักอาชีพนี้หรือสิ่งนี้คุณจะหยิบมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่คุณเคยทำแล้วทำได้ดีอาชีพเก่าตัวตนเก่าหรืออะไรก็ตามที่คุณทิ้งมันไป คุณจะได้หยิบมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคุณเชื่อไหมว่าทุกๆอาชีพทุกๆการกระทำอ่ะที่เราเคยทำอ่ะ มันไม่ใช่ว่าสิ่งนั้นนะมันไม่ตอบโจทย์กับเรานะแต่มันจะเป็นสิ่งที่เราชอบมัน เคยชอบมันมากที่สุดแล้ววันหนึ่งเราชอบมันน้อยลงเราไปชอบสิ่งอื่นมากใช่ว่าเราจะเลิกชอบมัน และคุณได้เก็ตแล้วว่า โอเคสิ่งที่คุณทำได้ดีไม่ใช่แค่เรื่องเดียว และสิ่งที่คุณรักอาชีพที่คุณรักมันก็อาจจะเป็นอาชีพที่คุณยังทำอยู่แต่อาชีพที่คุณชอบอาชีพที่คุณเคยไต่เต้ามาอาชีพที่คุณ เคยผ่านมาอาชีพต่างๆที่คุณเคยใช้เคยเป็น แล้วมันก็สร้างอะไรให้คุณได้หลายๆอย่างเนี่ยคุณจะเอามันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโครงการที่เคยพับไปแล้วมันจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นการได้ action บางคนได้ทำสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆกลับมาทำสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆเพิ่มเติมไม่ใช่ว่าคุณจะสมมติว่าปัจจุบันนี้คุณทำอะไรอยู่ทำงานกอไก่อยู่อย่างเงี้ย แต่เมื่อก่อนคุณเคยทำงานขอไข่ คุณก็จะทำกอไก่และก็ขอไข่ควบคู่กันไปด้วย มันจะเป็นความเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าคุณจัดระบบระเบียบแล้วแม่หมอเชื่อได้ว่าคุณไม่เหนื่อย คุณไม่เหนื่อยแน่นอนเพราะว่ายิ่งคุณทำอะไรที่มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณน่ะคุณจะยิ่งมี power มากขึ้นคุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง มันจะเป็นอะไรที่ บอกกับคนอื่นไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันไม่เหนื่อยจริงๆนะฉันชอบสิ่งนี้จริงๆอะไรประมาณนี้ และแม่หมอคิดว่าคุณจะทำได้ดี คุณจะทำได้คุณไม่ต้องห่วงคุณทำได้คุณเก่ง คุณเก่งอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่มันเป็นโปรเจกต์เก่าๆอะไรอย่างเงี้ยชุดข้อมูลที่คุณเคยสะสมมาเคยเรียนรู้มา คุณก็เหมือน professional กับเรื่องนั้นอยู่แล้วถ้าจะหยิบจับมันขึ้นมาอีกครั้งมันก็ไม่ใช่ปัญหาแค่วางระบบวางระเบียบ ของ ในแต่ละวันให้ดีเพื่อลดความวุ่นวายเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มาให้ไพ่สำหรับนี้นะคะ สัก3ใบนะ ให้ไพ่สำหรับนี้แนะนำเพิ่มเติมนะคะ3ใบ ใบนี้ใบแรกนะคะ ใบที่สอง เป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอ่ะ คุณอาจจะปิดกั้นมันไปแล้วก็ได้ คุณอาจจะอย่างที่บอกไปแบบพักโปรเจกต์ไปแล้ว ตอนนี้มันถูกเปิดออกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อะไรก็ตามมันถูกเปิดออกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วถ้าบางคนแบบโอ้ยแม่หมอฉันไม่เคยทำอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์อะไรเลยอ่ะ อาจจะหมายถึง สิ่งที่คุณเคยทำ แล้วถนัดแล้วทำมันได้ดี ในหลายภพชาติมาแล้วก็ได้ มันจะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งก็ได้อันนี้คือแบบย้อนกันแบบยาวเลยย้อนกันไปภพชาติที่แล้วเลย ประมาณนั้นคุณจะได้เอาของดีตรงนี้ของคุณออกมาใช้อีกครั้งหนึ่ง คุณเชื่อได้เถอะว่าคุณจะมีความสุขกับมัน แม่หมอรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขกับสิ่งนี้ มันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันสุกงอมแล้วอะ เหมือนกับ คุณกลั่นกรองมาแล้ว ทุกอย่างเลยนะว่าสิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนมันไม่ใช่แบบปุบปับฉับพลันที่มันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นหรือคุณจะได้มาทำสิ่งนี้ แต่มันถูกกลั่นกรองจากข้างในของคุณมาแล้ว ว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยละทิ้งมันไปเลย ถึงคุณจะไม่ได้ลงมือทำอะไรกับมันแต่มันไม่เคยหายไปจากชีวิตของคุณมันไม่เคยหายไปจากความรู้สึกของคุณ คุณจะได้ปัดฝุ่นมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะทำมันได้ดีเหมือนเดิม คุณจะทำมันได้ดีเหมือนเดิมสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลง ในครั้งนี้เป็นเหมือน เขาเรียกว่า เป็นเหมือนช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งเวลาที่คุณใช้ไป24ชั่วโมงมันจะไม่ได้สูญเปล่าอะไรเลยคุณจะรู้สึกว่าคุณใช้ทุกเวลาได้เต็มที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณมันคือเส้นทางของคุณที่คุณได้เลือกแล้ว ไม่ว่าเส้นทางนั้นที่คุณเคยเลือกเดิน ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เดินในเส้นทางนั้นคุณอาจจะเลิกเดินเส้นทางนั้นแต่ก็ คุณก็กลับไปเดินเส้นทางนั้นได้เสมอๆเพราะมันคือเส้นทางที่คุณเคยไปคุณเคยคุ้นเคยคุณเคย เดินไปแล้วมันก็โอเคคุณไม่ได้กังวลไม่ได้กลัวว่า เส้นทางนั้น จะมีอะไรไหมข้างหน้าจะมีไฟไหมถนนจะถูกตัดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบเส้นทางอะไม่เลยเพราะคุณรู้นอกรู้ในรู้แบบทะลุปุโป่งอะการที่จะกลับไปจับ งานตรงนั้นหรือการ action ตรงนั้น มันก็เป็นเรื่องอะไรที่ง่ายๆสำหรับคุณนะคะประมาณนี้ ก็พลังงานในวันนี้ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะขุดเอาของเก่าของเดิมมาออกมาใช้งานเก่างานเดิมโปรเจกต์เก่าๆโปรเจกต์เดิมๆที่คุณอาจจะพับไว้คุณจะออกมาใช้แล้วก็เอาออกมาทำออกมา action แล้วมันจะเกิดผลดีมากๆกับตัวของคุณมันทำให้ชีวิตของคุณน่ะดูมีคุณค่ามากขึ้นแน่นอนคุณจะรู้สึกว่านี่แหละชีวิตนี่แหละคือความภาคภูมิใจคุณจะกลับมาภาคภูมิใจตัวเองอีกครั้งหนึ่งคุณจะกลับมารู้สึกดีอีกครั้งหนึ่งเพราะทุกๆอย่างในการกระทำของคุณมันสร้างพลังงานที่ดีให้กับคุณ เพียงแค่วางระบบให้ดีเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าวางระบบไม่ดีอ่ะให้เวลาคุณเหลือเป็น10ชั่วโมงมันก็ดูยุ่งถูกไหมดังนั้นอ่ะจะต้องวันนี้จะต้องวางระบบจัดสรร list รายการเขียนไว้เลยว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้างเจียดเวลาช่วงเวลานี้ให้กับงานนี้วันนี้อาจจะต้องเป็นระบบแบบนั้นสักหน่อยแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบแบบระบบจริงๆอ่ะไม่ชอบทำอะไรเป็นระบบอ่ะ ก็ถ้าเกิดจะต้องทำจริงๆอ่ะมันก็จะง่ายขึ้นเพื่อลดแรงเสียดทานในอารมณ์และความรู้สึกของคุณว่าไม่ให้เกิดความเครียดไม่ให้เกิดความกังวลนะคะประมาณนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำคุณเก่งเชื่อเถอะคุณเก่งในสิ่งที่คุณเป็นคุณมีคุณทำมันได้ดีอ่ะกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะขอบคุณมากค่ะ